Fans Token เหรียญที่ชาว YouTube ประเทศไทยกำลังพูดถึงหลายๆคนหลายๆช่องที่เป็นตัวท็อปกำลังเริ่มแจก แล้ววันนี้ครับเราจะมาสรุปเรื่อง Fans Token กันที่ทำให้มันเนี่ยพิเศษมากกว่าแค่การเก็บเหรียญแหละครับ สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับพูดถึง Fans Token นะครับหลายๆคนโดยเฉพาะตอนนี้นะฮะช่องผมมีแฟนคลับพี่บี้มาดูเยอะมากจากคลิปที่อธิบายเรื่องพี่บี้โดนแฮกก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับการที่ท้ายคลิปของยูทูบเบอร์เจ้าดังหลายๆคนเนี่ยมี QR Code มาให้สแกนเพื่อเก็บสะสมเหรียญ Fans Token วันนี้ครับผมเลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาสรุปให้ทุกคนฟังและจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่าเป็นเพียงแค่การเก็บเหรียญแลกรูปอะไรเพราะว่ามันมีความพิเศษอยู่ตรงนั้นและด้วยความพิเศษตรงนั้นเองผมก็เลยจะเอามาสรุปให้แบบง่ายๆทุกคนเข้าใจได้เพราะฉะนั้นแล้วครับดูให้จบคลิปแล้วรู้ถึงความพิเศษของมันนะครับแต่ผมไม่ได้ออกมาพูดเฉยๆนะเพราะว่าเราจะใช้วิธีเดียวกันกับคลิปที่พี่บี้โดนแฮ็กก็คือเราจะมาเริ่มจากสืบจากคลิปแล้วเราก็จะหาเบาะแสจาก keyword ต่างๆเลยครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ย YouTube บอกว่าคนที่ติดตามผมนี่น้อยมากๆถ้าเทียบกับคนดูเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้หน่อยนะครับเอาละครับผมมาเริ่มกันเลยครับ เริ่มสืบจากคลิปเราสืบจากคลิปนี้ครับคลิปที่อธิบายว่า Fans Token คืออะไรภายในเวลาประมาณแค่1นาทีกว่าๆเองไม่ถึงนาทีด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้ครับทำให้เราได้ keyword และเบาะแสอะไรมาหลายๆอย่างเลยนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าแฟนคลับอยากจะได้ Fans Token ก็ต้องสแกน QR Code นะฮะหลังจากคลิปของอินฟลูเอนเซอร์เจ้าดังเบาะแสที่2ครับหลังจากที่สแกนแล้วจะได้เหรียญ Fans Token มาซึ่ง Fans Token ตัวนี้จะถูกเก็บใน Block chain จำคำนี้ดีๆนะครับเบาะแสที่3หลังจากที่แฟนเก็บ Fans Token ได้แล้วนะฮะจะสามารถนำไปแลก NFT ได้แล้วครับ keyword เบาะแส3คำ QR Code Blockchain NFT จินตนาการว่าเรากำลังดูคลิปพี่บี้ครับคลิปพี่บี้ตอนนี้เนี่ยโอเคสนุกสนานหลังจากนั้นมี QR Code ขึ้นมาเราใช้มือถือของเราสแกน QR Code ซึ่ง QR Code ตรงนี้ฮะมันย่อมาจาก Quick Responsive Code แปลตรงตัว Quick แปลว่ารวดเร็ว Responsive แปลว่าการตอบสนองซึ่ง QR Code ตัวนี้ครับลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นภาพ2มิติอย่างที่เราเคยเห็นแบบนี้เลยนะฮะลองสแกนดูได้นะฮะซึ่งไอ้เจ้าภาพ2มิติตรงนี้เนี่ยจะสามารถเก็บข้อมูลในนั้นทำให้ผู้ใช้ที่สแกนเนี่ยสามารถดึงข้อมูลออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ URL เว็บไซต์ต่างๆหรือแม้กระทั่งการเก็บตัวอักษรหมายเลขโทรศัพท์ก็ทำได้แหละครับแต่ QR Code มีความพิเศษของมันคือถ้าเราหยิบมือถือขึ้นมาสแกนแนวไหนก็ตามมันก็จะสามารถสแกนได้แหละครับเดี๋ยวนี้มันรีโมทแอร์เขินเลยหลังจากที่สแกนแล้วถ้าสแกนทันก็จะได้ Fans Token ไปและ Fans Token ตัวนี้แหละครับจะถูกเก็บในสิ่งที่เรียกว่า Blockchain และนี่คือตอนต่อไปของเราครับ Block chain สรุปให้ง่ายๆแล้วกันว่ามันเป็นวิธีการเก็บข้อมูลแบบหนึ่งในโลกดิจิตอลครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาแรงมากๆเลยแหละครับ เอาเป็นว่าเรามาดูชื่อของมัน Block chain นะฮะ บล็อกของข้อมูลหลายๆบล็อกที่มันถูกเก็บไว้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันเป็นสายเรียกว่า chain เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือ Block chain ง่ายๆเลยแหละฮะ อย่างหนึ่งเลยครับก็คือข้อมูลในบล็อกเนี่ยจะไม่สามารถถูกเปลี่ยนได้และมันจะถูกแต้มเวลาไว้ฮะ และ Block chain ครับมันเป็นการเก็บข้อมูลแบบที่ไม่ได้มีจุดศูนย์กลาง และด้วยลักษณะของมันครับทำให้มีความปลอดภัยนะฮะ แล้วมีความโปร่งใสมากๆ เพราะว่าทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายเนี่ยจะมีข้อมูลชุดเดียวกันอยู่แหละครับ อันนี้ผมอธิบาย Block chain แบบง่ายแบบง่ายที่สุดเท่าที่จะพยายามทำได้แล้วนะฮะ แต่ข้อมูล Block chain มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะนะฮะ ซึ่งสามารถไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมใน description ด้านล่าง ส่วน Block chain เนี่ยถูกนำมาใช้ในอะไรบ้าง ณ ตอนนี้ครับที่เราเห็นง่ายๆเลยก็คือเรื่องของ Bitcoin แหละครับ รวมไปถึงเรื่องของ Fans Token ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกว่าใช้เทคโนโลยี Block chain ของคนไทย และแน่นอนครับเมื่อแฟนคลับเก็บ Fans Token ได้มาระยะหนึ่งแล้วนำไปแลกภาพ NFT NFT คืออะไรล่ะครับ NFT ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่กำลังมาแรงและก็มาใหม่มากๆเลยนะครับ ลองคิดภาพดูแล้วกันว่าถ้าสมมติว่าเรามีเหรียญ10 บาทอยู่ 1 เหรียญครับ เราเอาไปให้เพื่อนคนหนึ่ง และเพื่อนคนนี้คืนเรามาด้วยเหรียญ5 บาท 2 เหรียญ มันทดแทนกันได้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า fungible นะครับ แต่ว่า non fungible token หรือ NFT มันมีคำว่า non อยู่ข้างหน้า แปลว่ามันจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้ มันเป็นเหมือนทรัพย์สินดิจิตอลในโลกดิจิตอลฮะ ซึ่งตรงนี้ครับมันจะไม่มีอะไรสามารถมาทดแทนได้นะครับผม คราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ไฟล์ภาพธรรมดา มันมีเรื่องของการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของไฟล์ภาพนั้น
ซึ่งตรงนี้ครับข้อมูลของว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ภาพนั้นเนี่ยก็จะถูกบันทึกใน Block chain
สมมุติว่าเจ้าของภาพฮะบอกว่าภาพนี้เนี่ยมีเพียงแค่ 100 ภาพเท่านั้น มันก็จะมีโทเค็นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าใครเป็นเจ้าของภาพนั้นๆ ใครมีกรรมสิทธิ์ของภาพนั้นๆ และด้วยความที่มันมีกรรมสิทธิ์ครับทำให้มันเกิดการซื้อขายได้นั่นเองแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้แค่ได้ภาพมานะ แต่ว่ามันได้เรื่องของการเป็นกรรมสิทธิ์เจ้าของภาพที่มีอยู่อย่างจำกัด ซึ่งนั่นเรียกว่าพิเศษมากๆ และนี่คือ NFT และเทคโนโลยีที่เรามารับสาระกันง่ายๆ ด้วยสิ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงนั่นก็คือ Fans Token นั่นเองแหละครับ ไฟผมจะดับแล้วนะฮะ เอาเป็นว่านี่คือการสรุปให้ง่ายแล้วนะของ Fans Token และเทคโนโลยีที่มันอยู่เบื้องหลัง Fans Token ว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้มันไม่ได้มีจำกัดแค่ Fans Token ครับ แต่เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันกำลังขยายตัวเติบโตขึ้นมากๆ และผมเชื่อว่ามันจะต้องมีผลกับพวกเราในอนาคตแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรา เริ่มเข้าใจตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ และแน่นอนครับคลิปนี้ผมต้องการให้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นแรกของการเข้าใจเทคโนโลยีพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยมาสรุปให้ง่ายแล้วนะแบบนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับพวกเรากลุ่มๆข้างล่างนี้และดู 2 คลิปนี้ครับ ข้างบนคือ playlist ของรายการเราทั้งหมดเลย และข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ